ชุดนี้นะครับจะมีน็อตอยู่นะครับน็อตยึดอยู่กับตัวถังด้านบนนะครับถอดน็อตออกมาทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะดึงนะครับเจ้าตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้ผมจะมาแก้ปัญหาเครื่องซักผ้าที่บ้านนะครับปัญหาก็คือเวลาเราซักผ้านะก็คือจะมีน้ำนะครับ ไหลลงนะครับหยดลงนะครับใต้ท้องนะครับใต้ท้องเครื่องซักผ้านะครับตรงถังซักนะครับก็เวลาซักนะครับก็คือน้ำเนี่ย จะไหลลงนะครับ อาบนองบนพื้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปัญหานะครับเกิดจากอะไรครับจะไปดูนะครับว่า ส่วนที่มีปัญหานะครับน้ำหยดนะครับเกิดจากส่วนไหนเนาะ โอเคนะครับนี่ ดูนะครับ ดูใต้ท้องนะครับนี่ครับ นี่ครับยัง ยังเป็นรอยเปียกนะครับนี่ครับ น้ำหยดลงมานะครับจากส่วนนี้เนาะ เป็นน้ำแฟบนะครับหยดลงมาเนาะ แต่ลงแบบไม่เยอะนะครับ แต่กว่าจะซักผ้าเสร็จนะครับก็น้ำนองพื้นเลยเนาะนี่ครับ เข้าไปดูเนาะ นี่ครับส่วนนี้นะ นี่ครับเปียกลงมาเลยเนาะน้ำน่าจะลงจากส่วนนี้นะครับ ครับต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะเป็นตัวชุดเฟืองนะครับชุดนี้นะครับก็ต้องทำการถอดออกมาเนาะ เดี๋ยวจะทำการถอดและก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ สำหรับการถอดนะครับเราก็นี่ครับต้องถอดสายพานออกก่อนเนาะสายพานที่ ติดกับมอเตอร์นะครับเป็นตัว เป็นตัวดึงนะครับให้ ถังซักทำงานนะครับวิธีการถอดก็คือเราดัน นะครับดันสายพานนะครับ ด้านที่อยู่กับ ตัวนี้นะครับ ดันขึ้นหรือดันลงก็ได้นะครับ ให้สายพานตกร่องเนาะแล้วก็ หมุนนะครับหมุน ถือมือเดียวนะครับทำลำบากนิดนึง ถือกล้องอยู่ด้วยนะครับนี่ครับ ถอดสายพานออกก่อนครับ จากนั้นก็ถอดนะครับด้านบน ถอดใบพัดนะครับตัวนี้ออกเนาะ แกะนะครับ สำหรับการถอดนะครับชุดนี้ออกนะครับก็จะมีน็อตอยู่นะครับมีน็อตอยู่เนาะ ก็ให้ทำการ ขันน็อตนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับที่ติดกับตัวถังเนาะออกนะครับจึงจะสามารถดึงตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับนี่เจ้าตัวนี้นะครับตัวที่มีปัญหาเนาะ ตัวเฟืองครับตัวท็อตเฟืองเนาะแกน เฟืองนะครับชุดนี้เนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนนะครับตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่สายพานนะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับก็ นี่ครับ ทำการประกอบนะครับให้เหมือนเดิม ด้านบนเราก็ใส่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนาะ ใส่ใบพัดนะครับ เข้าไป ให้เหมือนเดิม หลังจากที่ทำการเปลี่ยนชุดเฟืองนะครับก็นี่ครับมาลองซักผ้ากันดูนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวเฟืองนะครับชุดนี้เนาะก็ทำการทดลองซักเรียบร้อยนะครับไม่มีน้ำหยดเนาะ นี่ครับ หลังจากที่เปลี่ยนนะครับตัวนี้ไปเนาะก็ไม่มีน้ำหยดนะครับนี่ครับ สรุปก็คืออาการนะครับที่มีน้ำ ไหลลงนะครับจากถังซักนะครับขณะซักเนาะ ไหลลงสู่พื้นเนาะ ตอนนี้ก็ คือเปลี่ยน เจ้าชุดนี้นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับกับอาการดังกล่าวครับ ตัวเสียครับผม หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ถังปั่นนะครับและก็ตัวนี้เป็น เป็น C นะครับตัว สตาร์ทมอเตอร์เนาะ โอเคครับ